สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ แปดถ้วย คนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาหารการกินนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ เรียกว่ากินเยอะทานเยอะนะคะ ระวังโรคอ้วนนะคะ นะแป้งเบาหวานน้ำตาลพวกนี้นะคะ จะทำหาเรียกว่ากินอะไรทานอะไรก็อร่อยไปหมดนะคะ ในช่วงนี้นะคะเจ็ดไม้เท้านะคะ ด้านของการงานนะคะ มีความกระตือรือร้น เรียกว่ามีความเพียรพยายาม ใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ หรือใครที่ทำอยู่แล้วนะคะนะในช่วงนี้มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนเงินเดือน หรือว่าเงินเดือนอัพขึ้นนะคะ หรือเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ บางคนเอ่อเรียกว่าดวงเดินทางแบบกระทันหันก็ได้นะคะนะรีบไปรีบกลับ หรือบางคนนะคะ อาจจะไม่ได้เดินทาง เรียกว่าการงานที่แข่งกับเวลาก็ได้นะคะนะเรียกว่าวิ่งรอกนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ขับรถค่อนข้างจะเร็วนะคะ คนวันอาทิตย์ขับรถช้าๆหน่อยนะคะ Temperance นะคะ ชีพจรลงเท้านะคะ การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคนอาจจะมีดวงยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนั้นในช่วงนี้นะคะ ใครที่ทำงานทางด้านโลกออนไลน์ โลกโซเชียลนะคะนะด้านร้านอาหาร ด้านพูดการคุย การติดต่อ การเจรจาการสื่อสาร หรือว่าด้านบริการนะคะนะเกี่ยวกับส่งถึงที่นะคะ หรือว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างพวกแท็กซี่พวกนี้นะคะ งานเยอะนะคะ เรียกว่างานเรียกว่าวิ่งแข่งกับเวลานะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะ หาเงินเก่งแต่รายจ่ายก็เยอะ เรียกว่าหาเก่งใช้เก่งนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนโสดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนโสดบางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะ บางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะนะส่วนใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ วันนี้จะโดดเด่นเรื่องลาภปากนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ มีเลข เก้าเจ็ดศูนย์สี่นะคะ เก้าเจ็ดศูนย์สี่นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ Temperance นะคะ ในช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ เรียกว่าชีพจรลงเท้านะคะนะขึ้นเหนือลงใต้นะคะ ราชินีดาบนะคะ มีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือใครบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะในด้านของการงานนะคะ ใครที่ทำงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ หรือว่าสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะนะใครที่คิดอยากจะเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะก็จะประสบผลสำเร็จนะคะกำลังทำวีซ่าอยู่หรือเปล่านะคะ ความสำเร็จนะคะ ก็รออยู่นะคะห้าดาบนะคะห้าดาบในช่วงนี้นะคะ จะทำอะไรต้องอย่าใจร้อนนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะนะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนทางด้านของใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ต้องบางคนรู้สึกอึดอัดเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้างานนะคะ อาจจะมีการแข่งขันกัน หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างทำให้เราต้องอึดอัดใจนะคะ บางคนตัดสินใจอยากปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ แต่การโยกย้ายของคนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ จะย้ายออกด้วยความรู้สึกของตัวเองนะคะ เรียกว่าไม่ได้โดนไล่ออกนะคะนะการเปลี่ยนการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่านะคะ ก็รออยู่นะคะนะด้วยอิทธิพลของ The World นะคะนะ The World ราชินีดาบนะคะ ถ้าไม่ดีกว่าคุณก็ไม่ย้ายอยู่แล้วนะคะนะแต่มันเรียกว่ามีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงใครว่างานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ สุขภาพในช่วงนี้นะคะ คนวันจันทร์ทานน้ำเยอะๆนะคะ รวมทั้งปวดกระดูกนะคะ พวกระบบเลือดพวกนี้นะคะ ระบบเลือดระบบระบบน้ำในร่างกายนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะ บางคนเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียล เป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ แต่สำหรับใครบางคนนะคะ บางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียว บางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภได้นะคะ คนวันจันทร์นะคะ The World นะคะ จะมีโชคมีลาภ เรียกว่าดวงของเราจะมีความโชคดีนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข สี่ศูนย์หนึ่งห้า นะคะ สี่ศูนย์หนึ่งห้า นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคารคนวันอังคารนะคะ Temperance คนวันอังคารนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ชีพจรลงเท้านะคะ มีการเดินทางนะคะ เรียกว่าขึ้นเหนือลงใต้นะคะ ก็ได้ หรือใครที่ทำงานทางด้านประเภทโลกออนไลน์นะคะ โลกโซเชียล หรือว่างานทางด้านบริการนะคะนะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะเรียกว่าความสำเร็จนะคะนะบางคนก็เกี่ยวข้องกับงานทางด้านประเภทความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะเรียกว่า แจมตลาดได้ดีนะคะ The Tower นะคะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงคนวันอังคารนะคะในช่วงนี้ใครบางคนมีดวงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะคะหรือมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับด้านของการงานก็ได้ด้วยนะคะ นะแต่ก็จะไปเปลี่ยนแปลงในสถานที่ที่ เรียกว่าดีกว่าเดิมนะคะก็ได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ขอพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ได้ด้วยนะคะ ใครบางคนนะคะอาจจะมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลของใครนะคะเกี่ยวกับการทำบุญนะคะเกี่ยวกับการเขาเรียกว่า หรือไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้นะคะนะไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพของคนวันอังคารนะคะระบบร้อนในนะคะทานน้ำเยอะๆนะคะระบบเลือดนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่เป็นโสดนะคะ นะบางคนอาจจะโสดไม่จริงนะคะอาจจะมีความ เรียกว่าความลับบางอย่างที่ไม่ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยให้คนอื่นรู้นะคะก็ได้ด้วยหรือว่าแอบคุยกันนะคะกับใครก็ได้นะคะเรียกว่าความรักที่ปกปิดซ่อนเร้นนะคะก็ได้นะคะ หรือคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้นะคะ ยังเป็นความรักที่ยังตัดกันไม่ได้นะคะแต่ในช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์คนวันอังคารนะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงผันผวนแปรปรวนนะคะเรียกว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้นะในช่วงนี้นะคะด้วย Temperance นะคะ ราชินีพระจันทร์แล้วก็ Tower นะคะเรียกว่าความอารมณ์ที่ค่อนข้างจะ กลับไปกลับมานะคะต้องระวังอารมณ์ ตัวเองไว้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะโชคลาภนะคะใครที่มีโอกาสเดินทางไปทำบุญนะคะก็เสี่ยงเซียมซีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภหรือเลขจากความขวัญนะคะตีเลขให้แม่นๆนะคะจะมีโอกาสมีโชคมีลาภได้นะคะส่วนเลขมงคลนะคะจากพระยิปซีนะคะมีเลขสี่สองหกห้านะคะสี่สองหกห้านะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเก้าเหรียญ คนวันพุธนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะ จะได้รับโชคนะคะ รับเงินก้อนใหญ่จากผู้หญิงผิวขาวบางนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้ธุรกิจส่วนตัวนะคะ เห็นผู้หญิงผิวขาวนะคะ เดินเข้ามาก็ take care ดีๆนะคะ อาจจะเข้ามาสั่งออเดอร์ชุดใหญ่กับเราก็ได้นะคะ เรียกว่าธุรกิจส่วนตัวจะมีเม็ดเงินเข้ามา หรือใครที่บางคนนะคะ อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะนะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารจะประสบผลสำเร็จ ดวงดีนะคะ คนวันพุธนะคะหนึ่งเหรียญนะคะ เรียกว่าคนดวงเฮงนะคะ จะหยิบจะจับจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ จะประสบผลสำเร็จการค้าการขายขายดิบขายดีนะคะนะในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสเดินทางเข้าร้านทองนะคะ ซื้อของมีค่านะคะ มาเก็บมากักมาตุนมาหวังผลกำไรก็ได้ด้วย รวมทั้งมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงด้วยนะคะนะหนึ่งเหรียญนะคะ ใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ นะจะหยิบจะจับจะทำอะไรนะคะ ความสำโอ้โหดวงดีมากเลยค่ะ คนวันพุธ หนึ่งเหรียญเดอะซันนะคะนะดวงของเรานะคะ จะมีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะนะจะมีความโชคดีนะคะ การงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ นะเดอะซันหนึ่งเหรียญนะคะ ช้าแต่ชัวร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ เสี่ยงลอตเตอรี่ทิ้งทิ้งไว้นะคะนะใครบางคนนะคะ อาจจะมีโอกาสได้รับเรียกว่ารางวัลใหญ่ ๆ ได้เลยนะคะ ใครที่ทำงานทางด้านเป็นลูกจ้างประจำมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ เงินเดือน up ขึ้นตำแหน่ง up ขึ้น ใครเล่นหุ้นนะคะ จะได้รับเงินปันผลจากหุ้นนะคะ นะใครว่างงานตกงานนะคะก็เรียกว่าจะได้งานแบบ เงินเดือนดีขึ้นดีกว่าเดิม หรือว่า สถานที่ที่มีชื่อเสียงนะคะ กว่าเดิมนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ โหดวงดีนะคะ คนวันพุธ นะคะสามเหรียญอีกแล้วนะคะ ดวงดีมากเลยนะคะนะจะได้เรียกว่าการเงินไม่ขาดมือนะคะ ลูกเก่าลูกลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำลูกค้าใหม่ๆ จะแวะเวียนกลับมานะคะ ปากของเราจะมีเสน่ห์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ นะเรียกว่า ยิ่งพูดดี take care ดีๆนะคะ ลูกค้าก็จะขายดิบขายดี ลูกค้าชอบนะคะ จากคำพูดของเรานะคะ ส่วนทางด้านของความรักใครที่เป็นโสดนะคะ มีโอกาส จะได้ พบคนรัก พบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ เป็นคนหน้าตาดีนะคะ เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่หน้าเด็กก็ได้ อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ ส่วนใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์เรียกว่าจะมีโชคมีลาภนะคะ โชคลาภอาจจะเป็นลูกนะคะก็ได้นะคะคำว่าโชคลาภนะคะ มันได้หมดนะคะ ดวงดวงดีนะคนวันพุธนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ บ้านเลขที่นะคะ จะให้โชคให้ลาภนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขเก้า หนึ่ง เก้า สามนะคะ เก้า หนึ่ง เก้า สามนะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสนะคะสามเหรียญคนวันพฤหัสนะคะในช่วงนี้นะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะจะมีลูกค้าเก่าๆนะคะลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมานะคะคำพูดของคุณนะคะมีเสน่ห์นะคะในช่วงนี้นะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ สิบดาบนะคะ สิบดาบในช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสนะคะรายจ่ายนะคะคุณมีเงินเข้ามานะคะแต่รายจ่ายมันก็รออยู่นะคะบางคนนะคะอาจจะ ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลก็ได้ด้วยนะคะ หมอนัดหรือเปล่านะคะหรือบางคนก็อาจจะไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายบางคนนะคะอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมทางการเงินเรียกว่าต้องการความช่วยเหลือนะคะจากเราก็ได้ด้วยนะคะ The Fool นะคะรายจ่ายที่ค่อนข้างจะเยอะหมดไปกับกิเลสนะคะ นะหมดไปกับความอยากจะได้นั่นอยากจะได้นี่นะคะในช่วงนี้มีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะ บางคนอาจจะทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยนะคะ ระวังการเดินนะคะคนวันพฤหัสนะคะสะดุดหกล้มชนน่นชนนี่นะคะนะ The Fool สิบดาบนะคะเรียกว่า มีโอกาสเจ็บตัวได้นะคะนะการ ยังไงก็ต้องระวังนะคะการเดินนะคะสิบ ถ้วยนะคะสิบถ้วยบ่งบอกถึงความรักความผูกพันในครอบครัวหรือเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะในช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสจะพูดจะคุยจะติดต่ออะไรกับใครมักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะนะการเงินอาจจะหมดไปกับการกินการทานการท่องเที่ยวนะคะก็ได้ด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะ บางคนนะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปร่วมงานศพของใครบางคนนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข สามศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ นี่คือดวงของคนวันพฤหัสนะคะต่อไปนะคะคนวันศุกร์ อุ้ยขอโทษนะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะเจ็ดเหรียญ คนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะ คำนวณเรียกว่าทำบัญชีนะคะรายรับรายจ่ายนะคะรู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะนะบางคนนะคะจะใช้จะจ่ายอะไรนะคะคำนวณแล้วคำนวณอีกนะคะเรียกว่าทำบัญชีค่อนข้างจะละเอียดรอบคอบนะคะนะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะหรือบางคนกำลัง เก็บเกี่ยวผลผลิตที่ตัวเองทำอยู่นะคะจากก้อนเล็กนะคะไปหาก้อนใหญ่ได้ในอนาคตนะคะ นะละเอียดรอบคอบสิบเหรียญนะคะสิบเหรียญนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะคนวันศุกร์นะคะใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะหรือใครที่กำลัง เรียกว่าเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ วันนครวันศุกร์นะคะ รอบคอบนะคะในช่วงนี้นะคะ judgment นะคะเรียกว่าความละเอียดความรอบคอบนะคะคิดทบทวนอดีตคิดทบทวน ในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะมีความรู้สึกปลงๆกับชีวิตนะคะรอบคอบในทุกๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการใช้ชีวิตหรือด้านของการ การเงินนะคะในช่วงนี้นะคะใครเจ็บป่วยไม่สบายนะคะอาการป่วยจะดีขึ้นนะคะเรียกว่าเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะนั้นดวงของเราเรียกว่าจะ ค่อยๆดีขึ้นนะคะใครที่เครียดๆอยู่นะคะ หรือใครมีคดีความคดีความก็จะสิ้นสุดนะคะเราก็จะเรียกว่าศาลจะยกฟ้องนะคะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะเพราะตัดสินจากบุญและก็กรรมนะคะตัดสินแบบยุติธรรมที่สุดนะคะ โหดวงดีเหมือนกันนะคะคนวันศุกร์เงินทั้งนั้นเลยนะคะ น่าจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะช่วงนี้จะขายจะค้าขายอะไรนะคะขายดิบขายดีนะคะหรือใครที่ ว่างงานตกงานนะคะมีโอกาสได้งานนะคะเงินเดือนดีด้วยนะคะอาจจะเงินเดือนที่เราวางไว้นะคะอาจจะ เรียกว่าเป็นที่ถูกใจนะคะหรือนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะใครที่มีคู่ครองนะคะในช่วงนี้นะคะเป็นความรักที่ยังเอาใจใส่กันดีอยู่นะคะส่วนคนที่เป็นโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะนะอยู่กันถ้าจะเจอกันในช่วงนี้นะคะเรียกว่าอยู่กันแล้วมีโอกาสสร้างฐานะได้ในอนาคตนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภนะคะคนวันศุกร์นะคะให้อ่าเสี่ยง บ้านเลขที่นะคะ จะให้โชคให้ลาภนะคะส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลขเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะสี่เหรียญ คนวันเสาร์นะคะในช่วงนี้นะคะ รู้จักคุณค่าของการเงินนะคะนะอยากจะประหยัดอยากจะมัธยัสถ์นะคะถ้าไม่มีความจำเป็นคุณก็ไม่อยากจะใช้อะไรนะคะหรือใครบางคนเรียกว่าอยากจะเก็บอยากจะออมนะคะในช่วงนี้นะคะหกไม้เท้านะคะ การงานนะคะไปเรื่อยๆนะคะแต่ก็ จะได้รับข่าวดีนะคะเรียกว่าความสำเร็จนะคะหรือใครที่ทำงานเป็นลูกจ้างประจำอยู่แล้วนะคะมีโอกาสได้ ปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะเงินเดือนอาจจะมีโอกาสอัพขึ้นนะคะหรือใครว่างานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ มีดวงเดินทางนะคะคนวันเสาร์นะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะประเภทเซลล์นะคะหรือใครที่คิดอยากเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ นะก็ จะประสบผลสำเร็จนะคะ งานทางด้านประเภทต่างชาตินะคะต่างภาษานะคะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะในช่วงนี้นะคะการงานมีความรับผิดชอบค่อนข้างจะสูงนะคะ นะแต่ก็ไม่เกินความสามารถนะคะของคนวันเสาร์นะคะเรียกว่าถึกอึดแล้วก็อดทนนะคะ Strength Chariot นะคะเป็นคนที่เก่งเรื่องการงานนะคะงานหนักงานเหนื่อยไม่กลัวอยู่แล้วนะคะ บางคนนะคะเรียกว่า แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากนะคะบางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะอยากเพิ่มงานก็ได้ด้วยนะคะ ในด้านของการเงินนะคะมีเงินเข้ามาอยู่ตลอดนะคะนะเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะส่วนทางด้านของ ใครที่กำลังเล็งเกี่ยวกับ การอยากได้รถใหม่นะคะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนรถใหม่ได้ซื้อรถใหม่นะคะก็ได้ด้วยนะคะ ใครว่างงานตกงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองคนผู้หญิงนะคะอาจจะค่อนข้างจะข่มคนรักนะคะข่มคู่ครองก็ ลดลงมานะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะบางคนเป็นคุณแม่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะนะบางคนเรียกว่าอยู่คนเดียวได้นะคะ นะจะโฟกัสเรื่องการงานแล้วก็การเงินซะมากนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคให้ลาภส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสี่ หก เจ็ด แปดนะคะสี่หกเจ็ดแปดนะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะต่อไปนะคะเป็นการ ดูเลขมงคลนะคะประจำวันที่สิบแปดนะคะเมษายนนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยนะคะหวยรายวันนะคะก็ลองนะคะนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ เลขมงคลนะคะประจำวันที่สิบแปดนะคะ เมษายนนี้นะคะเป็นเลขอะไรนะคะ แปลงเลขได้ด้วยนะคะนะใครที่ อันนี้มันอยู่ที่ดวงนะคะ จับคู่กันนะคะสลับไปสลับมานะคะ ศูนย์นะคะ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดแปลงเป็นเลขหนึ่งได้นะคะศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะหรือศูนย์หนึ่งศูนย์นะคะนะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะเฮงๆรวยๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ